น้ำใสมากค่ะทุกคนมองเห็นหอย อันนี้คือหอย โอ้ยเปลือกมันจ้า อุ้ย อันนี้ใช่หอยไหมเนาะ อุ้ยใช่ค่ะ ไม่ใช่เปลือกเดี๋ยวป้าอ้นเจออีก เจออีกสองตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ นี่จ้า โอ้ yes ไออันนี้เปลือก อีกตัวหนึ่ง โอ้ยน้ำใสมาก ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็เปลือกอีกแล้ว อืมหนอ สงสารตัวเอง ที่เจอแต่เปลือกหอย เจออีกตัว อุ้ยอันนี้ก็อืมหนอป้าอ้นเอ๋ย คือเจอแต่เปลือกมาละค่ะ เอ้า อันนี้กับบะแมน นี่ค่ะ ใช่ไหม yes อุ้ยเดี๋ยวดูอีกนะคะ อันนี้ใช่หรือเปล่า โอ้โหอันนี้ติดหิน อันนี้ใช่ค่ะ อุ้ยมีปูด้วย ปูปูปู น้ำใสมองเห็นตัวปูทุกคนเห็นไหมคะ จ้า ปู โอ้ยจุดหมายของป้าอ้นวันนี้ไม่ได้หาปูนะคะป้าอ้นตั้งใจเดินเล่นเฉยๆค่ะ แต่ว่า ตาก็เจอหอยนางรมค่ะ อดที่จะเก็บไม่ได้จ้า ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะอุ้ยใช่ค่ะ แต่มันติดหอย เอ้ยมันติดหินน่ะ ใช่ค่ะ ไปพอละ เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะค่ำเสียก่อน อันนี้เปลือกมันไหมเนาะ อุ้ย อันนี้ใช่จ้ะ โอ้ยได้อีกตัว
Der er også en stor en lige der. Er det en, du har taget?
เย้ นี่ค่ะที่ได้วันนี้ป้าอ้นจะขอแค่นี้นะคะ ลุงบอกอีกว่าเจออีกตัวใหญ่ค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอใส่ถุงก่อนนะจ๊ะ